อีอ้วน คุณอะทำไม่ได้หรอก กินก็เยอะ ออกกำลังกายก็ไม่ออก ถ่ายก็ยาก กินเยอะใช่ไหม ไม่ยากเลย คุณก็แค่กินให้น้อยลง แล้วก็คุมอาหารหน่อย ถ้าทำไม่ได้นะ สมุนไพรที่ช่วยในการบล็อกแป้งบล็อกน้ำตาลนะมีก็อย่างเช่นถั่วขาวไง ไฟเบอร์อินูลินไง ไซเลียมฮัสไง คุณต้องไปออกกำลังกาย ถ้าคุณทำไม่ได้อ่ะ คุณก็ยังอ้วนเหมือนเดิม ถ่ายอ่ะสำคัญเลย ถ้าคุณไม่ถ่ายหรือถ่ายยากถ่ายลำบากถ่ายไม่ออกนะพุงคุณก็ยื่น ต่อให้คุณไปออกกำลังกาย แต่คุณเก็บขยะไว้ในไส้ของคุณเยอะไส้คุณก็เน่าตัวคุณก็เหม็นด้วย กลายเป็นคนที่หุ่นดีแล้วมีพุงอ่ะผอมแต่มีพุงอ่ะคุณเอาไหมอ่ะง่ายมากไม่จับตัวเป็นก้อนไม่เป็นวุ้นนะแล้วก็กลิ่นหอมที่สุดเลยเป็นกลิ่นเมลอนแค่ซองเดียวนะแค่วันละซองเช้ามาเนี่ยพุงยุบเลยตื่นตามเวลาเป๊ะ ไฟเบอร์แม่มดแก้วนี้เทียบเท่ากับการกินผักกับผลไม้5 กิโล สารสกัดนำเข้าไฟเบอร์พรีไบโอติกนวัตกรรมใหม่ของอเมริกาเขามีประสิทธิภาพในการทนความร้อนทนกรดในร่างกายของเราอะ ได้ดีกว่าฟรุตโตโอลิโกแซคคาไรด์ที่อยู่ตามท้องตลาดอีก ต้องกินแล้วนะแก้วนี้ ไม่ใช่แค่เป็นไฟเบอร์ที่มีแต่ผักกับผลไม้ มีเบอร์รี่5สายพันธุ์เข้าไปอีกสุดยอดของยาอายุวัฒนะเลยอะ ได้ทั้งดีท็อกลำไส้นะได้ทั้งลดน้ำหนักนะได้ทั้งพุงยุบด้วยแล้วก็ที่สำคัญนะเฮ้ยผิวก็ดีอีกอะสุดยอดเลยมันเจ๋งตรงนี้แหละไปดูนะคนกินเยอะมาก ปรับสมดุลลำไส้ได้ ร่างกายแข็งแรง โรคที่เป็นอยู่ดีขึ้น สมองโล่งปลอดโปร่ง น้ำหนักลดพุงยุบถาวร ถ้าคุณเคยลองมาเยอะ ครั้งนี้จะเป็นครั้งที่คุณตัดสินใจถูกต้องที่สุด อาจารย์แม่แก้ไขปัญหาสุขภาพด้วยสมุนไพรระดับโลก